ครับอยู่กับผมช่อง My Dodo Hobby อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะ รีวิวต่อเลยเนาะ <laughs> ไม่ต้องวันนี้ต่อเลย จะรีวิวต่อจาก Dragon World มาเป็น Ancient World นะครับ สายจิตเดือดดาลกัน มารีวิวกันเถอะ ขอแกะเลยเนาะ ขาดไม่เป็นไร อุ้ยจุ๊บ เสียดายกล่อง ในกล่องนี้บรรจุมา ห้าสิบสี่ ใบเหมือนกันนะครับ มีการเลื่อนแสงในกล่องด้วย นี่ buddy ของเรา Dragon Kid ลิกกี้ ตอนแรกหายากมากเลยนะผมอยากได้มานานแล้ว ผมขายไปแล้วจิตเดือดดาล นี่ครับ buddy ของเรา Dragon Kid ลิกกี้นะครับ ตราบที่อันนี้อยู่ในสนามยกเลิก life link ของจิตเดือดดาลไซส์สามทุกใบ ตัวนี้มี skill life link หนึ่งด้วยเป็นไซส์ศูนย์ สวยอยู่นะ ตั้งโชว์ไว้ ต่อไปครับ จ่ายสอง gauge นำการ์ดใบบนสุดของการ์ดเราเข้าสู่ส่งการนี้ครับจักรพรรดิมังกรจอมวิวาทบิลเลียนนัคเคิล เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับย้ายการโจมตีมาหาที่การนี้ มี skill soul guard ดับ counter attack แล้วก็ life link สอง ให้มาสี่ใบครับ ต่อไปครับราชาเพลิงสีขาวเบิร์นโนวา เมื่อพลังชีวิตเป็นออมนิหลอดนะครับ เมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็นศูนย์ ใน turn คู่แข่งจ่ายสาม gauge ครับพลังชีวิตเราจะกลายเป็นหนึ่งและพลังชีวิตเราจะไม่รับความเสียหายจนจบ turn เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือเราทั้งหมดนำการ์ดทั้งหมดในสนามเราลงช่อง drop และการ์ดนี้จะไม่สามารถถูกทำลายได้จนจบ turn โอ้ กันตายครับ ต่อไปนะครับ จักรพรรดิมังกรสุกสกาว <laughs> เมจิกาลิกิ จะเอ่อจ่ายสอง gauge ครับนำการ์ดใบบนสูงของการ์ดเราเข้าสู่โซนการนี้ครับ เมื่อคู่แข่งสั่งการโจมตีนะครับการเอ่อย้ายการโจมตีหาที่การนี้ จะเดือดดาทุกใบบนสนามเราได้คิดเข้าอีกหนึ่ง มี soul guard และ life link อีกสองนะครับ เออหรือเปล่าว่าตอนนี้มี skill triple attack ด้วยนะครับ ให้มาสองใบครับ ต่อไปครับจักรพรรดิมังกรเจ้าถนนโอนิสตรีท เมื่อเมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับย้ายเป้าหมายมาที่โจมตีที่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้โกงนะครับห้าคิ จ่ายสาม gauge ครับ เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีนะครับย้ายการโจมตีมาหาที่การนี้ ตามที่เรามีจิตเดือดดาลในช่อง drop สามใบ หรือมากกว่าจนจบ turn การนี้ได้ power อีกหกพัน โอ้รวมเป็นหมื่นสามห้าคิโกง <laughs> ต่อไปครับ Dragon Kid เลเซอร์ถ้าเรามีจิตเดือดดาลไปอื่น การนี้ได้คิดเข้าไปหนึ่งครับไม่ได้ลิงก์อีกหนึ่งครับ ต่อไปนะครับ แก๊งจิตเดือดดาลคัตบิลลี่ครับตอนที่เรามีจิตเดือดดาลไซส์เอ่อที่มีไซส์เป็นสามอยู่ไซส์ของการนี้ลดลงหนึ่งครับ มี life link อีกหนึ่งเหมือนกัน โอ้ในนี้ life link เยอะมาก ให้มาสองใบครับ ต่อไปก็ buddy ของเรา เอ่อพูดไปแล้วเนาะ ให้มาห้าใบรวม buddy เนาะ ต่อไปครับเราก็คิดแซกนะครับ call การ์ดนี้ได้เมื่อเรามีจิตเดือดดานในสนามที่เป็นไซส์สาม เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับนำการไปสู่ของเราได้ได้หนึ่ง gauge นะครับ ได้ชาร์จหนึ่ง gauge นี่คือ monster นะครับ ต่อไปเป็นเวทมนต์นะครับ ต่อไปครับเป็นเวทมนต์ ครับความพยายามนำมาซึ่งความสำเร็จนะครับเคาน์เตอร์นะครับเลือก monster จิตเดือดดันที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบนะครับ ในสนามเรา monster ได้รับ power กับ defense อีกหกพันจนจบการต่อสู้โอ้ แรงนะหกพันเนี่ยถ้าใช้กับตัวนี้ ที่มี skill counter attack หมื่นสอง โอ้พลังโจม defense หมื่นสองพลังโจมตีหมื่นสามถ้าใช้ด้วยกันนะ โอ้ตียากอยู่ ครับสองใบ ต่อไปครับ มังกรสวรรค์สร้างโลกนะครับสองใบจากที่สองหน่วยครับจั่วการ์ดสองใบ ต่อไปครับตำนานราชามังกรได้หนึ่ง gauge หนึ่งจุดแล้วก็หนึ่ง life ครับ ต่อไปครับ มังกรหุ้มเกราะรวมพล โอ้มีแต่การ์ดบวก power ทั้งนั้นเรื่อง monster จิตเดือดดานได้รับ power กับ defense อีกสามพันครับในการต่อสู้และได้รับ skill counter attack สี่ใบ ต่อไปครับ ความรอบคอบอะไรเอ่ยแป๊บนึงนะ ความรอบคอบของมังกรครับเมื่อแข่งสายโจมตีและเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางครับยกเลิกการโจมตี ต่อไป นำการนี้เข้าสู่ soul ของ monster หนึ่งใบในสนามครับตราบที่เราอยู่ตราบที่การนี้อยู่ใน soul ของ monster monster นั้นได้รับ power กับ defense ไปอีกหนึ่งพัน ลืมบอกชื่อเนาะหนึ่งมังกร พันค่าศึก ต่อไปไม้ตายครับให้มาสี่ใบอ่านหน่อย ไม้ตายของเราพลังลูกชายเต็มพิกัดมัดพึงสละตันมังกรพิโรธ โอ้ นักการนี้ได้เมื่อเรามี monster size สามในสนามแล้วนะครับ จะสาม gauge ครับทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่งและสร้างความเสียหายใส่ของคู่แข่งสองหน่วย ให้ใส่สักสามหน่วยนี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะแต่แค่สองหน่วยเอง ทำไม้ตายเราสี่ใบต่อไปเป็น item ครับ วิถีแห่งลูกพี่นะครับจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการเมื่อการที่โจมตีนะครับหากเรามีเจเดดานที่มีไซส์สามในสนาม นำการ์ดไปบนส่วนของการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge ครับ ให้มาสองใบครับ ต่อไปใบสุดท้ายเนาะ item สี่ใบ เกาะทลายสวรรค์มาซูราโอะ power สามพันขีสองขี ให้มาสี่ใบครับ แล้วก็ flag ของ Ancient World art ของบันนะครับ นี่ตัวละครนี้ชื่อว่าบัน บึ้นบึ้น นี่โคบัดดี้ตามหน้ากล่องเลย เอาเจเดด้าน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ